ค่ะ อันนี้นะคะ เอกก็จะบอกถึงสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ในมือนะคะ เป็นเป็นสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นในมือจริงๆนะคะ บางคนบอกว่า เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยนะคะ ฉันไม่เคยมีดวงดาว ไม่เคยมี victory ไม่เคยมีสี่เหลี่ยม ไม่เคยมีวงอะไรสักอย่างนะคะ ในมือนะคะ ก็แปลว่าคุณยังไม่เคยโชคดีนะคะ <laughs> ถ้าจะโชคดีนะคะ อันแรกเลยนะคะ จะมีเส้นตรงนะคะ อันแรกเลย เส้นตรงเกิดขึ้นตรงไหนนะคะ โชคดีเสมอนะคะ บางคนบอกว่านี่คือเส้นเป้าหมายนะคะ เส้นตั้งตรงนี้นะคะ อ่ะ ถ้ามีสี่เหลี่ยมนะคะ เกิดขึ้นตรงไหน มีความมั่นคงตรงนั้นนะคะ บางคนอารมณ์ไม่ค่อยขึ้นขึ้นลงลงเนาะ จิตใจขึ้นขึ้นลงลง มีสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีความหนักแน่นในทางอารมณ์นะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในธุรกิจนะคะ ตัว V ตัวนี้ Victory นะคะ คือความโชคดีเกิดขึ้นตรงไหนโชคดีตรงนั้นนะคะ V Victory เอ๋ให้จำแบบนี้นะคะว่ามีเครื่องหมายสู้ๆชูสองนิ้วขึ้นมานะคะ เมื่อไหร่ที่คุณสู้นะคะ ชีวิตของคุณก็จะโชคดีนะคะ ดวงดาวนะคะ เกิดขึ้นตรงไหนโชคดีตรงนั้นนะคะ ดวงดาวอย่างนี้นะคะ เอ๋ไม่ให้เรียกดอกจันนะคะ นักเรียนของเอ๋ห้ามเรียกดอกจันเด็ดขาดนะคะ เอ๋ว่าดอกจันมันเป็นเป็นชื่อที่ไม่เป็นมงคลนะคะ เราเรียกดวงดาว ดวงดาวเพราะอะไรนะคะ เพราะดวงดาวเนี่ยเกิดขึ้นตรงไหนดีตรงนั้น เหมือนดาวมหาลัยเนาะ เกิดขึ้นตรงไหนดีตรงนั้นนะคะ